รีวิวติดตั้งฟิล์มกันรอยหน้าจอรถนะครับ แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับ ความแข็งแรงระดับ 9H ติดตั้งแบบง่ายๆสำหรับรุ่น CLS 53 มาดูกันครับ สำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับก็คือสามารถปกป้องหน้าจอรถยนต์ได้แบบดีมากเลยนะครับ ความหนา 300 ไมครอน นะครับ ซึ่งความหนาตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าสบายใจได้เลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยในการกันเรื่องของจอแตกจอเป็นรอยนะครับ ผิวสัมผัสนะครับ ลื่นที่สำคัญนะครับลดรอยนิ้วมือตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คือความพรีเมียมนะครับของฟิล์ม Nano Glass ของทาง Glasstech นะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้ตามช่องทางนะครับ Shopee Lazada หรือติดต่อมาที่ Facebook Line บริษัท ยินดีให้บริการครับ ผมวินเจ้าพ่อกระจกรถยนต์และฟิล์ม